นะคะ เออแล้วเราพูดถึงเนาะ อันเนี้ยประสบการณ์เดินทางมาเมื่อกี้เกือบเลยนะคะทุกคนอยู่ที่สะพานเนาะเราข้ามสะพานอะแล้วช่องว่างมันนิดเดียวอะแล้วมีรถที่เป็นรถตู้อะเชื่อไหมอะเขาเขาแซงมาแล้วเขาตัดมาข้างหน้าเลยนะทุกคนเขาตัดหน้ามาแบบกระชั้นชิดเกินไปอะโอ้โหแบบถ้าเราถ้าเรามีรถฝั่งเนี้ยเราเราไม่ได้เลยนะคะอันเนี้ยเออมันไม่มีรถฝั่งเนี้ยแล้วเราก็แบบว่าปัดปัดไฟใส่เขานะคะโหเขาแบบบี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 บไฟใส่คืนแล้วเขาก็เหยียบใส่คืนเลยนะคะแต่ก็ถ่ายแต่ก็ถ่ายรูปไว้นะคะแล้วเราก็มีกล้องด้วยนะคะคือคือมันกระชั้นเกินไปนะคะทุกคนเออถ้าทิ้งระยะที่หนึ่งเราโอเคนะแต่นี่มันกระชั้นแล้วมันเร็วด้วยนะคะก็คือมันไม่ใช่ว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุทั้งเราทั้งคนอื่นนะคะไม่ใช่เฉพาะคุณอย่างเดียวนะเอออันนี้แบบโอ้โห